พอแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะกนปกติออกไปข้างนอกไม่เคยใส่ กูคนเห็นกางเกงในเดี๋ยวก่อน
ตัวนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับผมแล้วก็มีเซรั่มแล้วก็มีเกี่ยวกับปากกัน
โฟไอ้เหี้ยกี่ปีแล้ววะ
กูบอกแล้วกูไม่เคยทิ้ง สวัสดีค่ะชาวเน็ต
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
อีมันมาทำอะไรบ้านฉันคะ
มาเสือก
จริงๆวันนี้โฟจะชวนมดนะคะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับห้องนอนของโฟ
อ่ะ
แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามโฟจะบอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโฟทำงานตลอดไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลห้องนอนตัวเองเท่าไหร่วันนี้มดเขาเลยอาสาเป็นแม่บ้าน
โอ้ตายแล้ว ตอนทัวร์ก็เป็นแม่บ้านให้มึงแล้วหนึ่งมาบ้านมึงกูต้องมาเป็นแม่บ้านให้มึงอีก
เพราะว่ามดเขาดูแลเราอย่างดีนะตั้งแต่แบบเป็นโฟมดทัวร์คอนเสิร์ตเวลาฉันรีบร้อน
ฉันก็คือเป็นคนเก็บกระเป๋าให้นางทุกรอบ
เราก็เห็น skill การเก็บของของนางแล้วเรารู้สึกว่าประทับใจ
เอางี้ก่อนกูต้องเตรียมใจอะไรไหม
ไม่ต้องทำอะไรนอกจากทำใจ
อ่ะ
ขอเชิญมดเปิดห้องได้เลยค่ะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอางี้คุยกันก่อน
ทำไม
ห้ามปฏิเสธว่าไม่ทำห้ามอิดออดห้ามงองแง
เดี๋ยวนะ การที่มันพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเลเวลน่าจะสูงอยู่
ไม่อยากพูดแล้วไม่อยากพูดแล้วให้มดดูเองดีกว่า
โอเคพอแล้วนะ
สุดมดนี่มึงสุดยิ่งกว่าคนอกหักเองนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมมันหนักกว่าเดิมวะ ก่อนหน้านี้มันไม่ขนาดนี้
ประเด็นคืออะไรรู้ปะเป็นคนซื้อของทุกวัน
ตอนนี้หน้ากูตึงแบบต้องฉีดโบท็อกซ์แล้วไอ้สัส
ก็นั่นแหละวันนี้ก็เลยต้องมีคอนเทนต์ว่ามดจะมาช่วยเก็บห้องนอนของโฟค่ะ แล้วก็จะพามดอะดูทุกซอกทุกมุมว่าห้องนอนโฟ
อุ๊ย
มีอะไรตรงไหนไงบ้าง
ถ้าเงี้ยสิ่งที่อยากรู้อย่างแรกเลยคืออะไรป่ะพวกสกินแคร์
อ่ะเพราะว่าเขาเป็นอะไรคะ
บตมกแล้วหนึ่งอะ
beauty blogger
สกินแคร์ต้องมา
เดี๋ยวพาไปดูแต่ว่ามึงอะต้องเก็บของให้เสร็จก่อนนะว่าถึงจะพาไปดูของต่างๆนานาที่มึงอยากจะรู้เอาจริงๆป้าเพราะว่ามันเยอะอย่างเงี้ยแหละกูถึงแบบไม่มีกำลังใจจะเก็บอะตอนแรกมันจะมีแบบอะถุงสองถุง
เก็บ ใช่ คือเอาง่ายมึงซื้อมามึงวางเลย
ใช่คืออะไร
แต่กูสังเกตว่าบางอย่างมึงก็ใส่แล้ว
ถ้าเกิดใส่แล้วตรงนี้
กูว่าแล้ว
ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วพอใส่ปุ๊บอะซักใช่ป่ะแล้วเจวันอะเขาจะเอามาพับวางให้ตรงนี้
แต่ทำไมสิ่งที่กูเห็นมันไม่ใช่ที่เจวันพับไว้ให้วะ
ประเด็นคืออะไรวะคุณลื้อหาของ
ประเด็นกูต้องเดินไปยังไงก่อน
มันก็คือเป็น step ไปอย่างนี้เวลาไปเข้าห้องน้ำมึงต้องมี skill ใช่นี่แต่ว่ามึงต้องดูจังหวะที่กูอยากจะเปิดไฟ นี่ก็จะได้เปิดไฟ
มา
อ่ะเริ่ม
เริ่มอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะบอกขั้นตอนละกันเผื่อเวลาที่ดิฉันไม่สามารถมาทำงานบ้านให้นางได้ทุกวัน step แรกมีถุงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
หรือ
เอาของจากถุงให้หมดเหรอ
เอาของจากถุงให้หมดแล้วแยกว่าอันไหนที่จะทำอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใช้ถ่ายรูปยังไม่ได้ใช้ทำคอนเทนต์หรืออะไรก็แยกไว้กองหนึ่งว่า
มึงเก่งนะเนี่ยไม่ทำอ่ะ
เดี๋
มึงเก่งเนี่ยมึงไม่ทำอ่ะ
ยวบ้านมึงอะ
อ๋อ
บ้านมึงอะ
อ่ะงั้นก็คือช่วยกันละหนึ่งเอาของออกมาจากถุงโอเคเริ่ม
อ่ะเริ่ม ถุง อันนี้รองเท้ามึงควรจะแยกไปข้างนอกรองเท้าอยู่ในถุงเสื้อผ้า
อ่ะรองเท้าแยกไปก่อนแยกไปหนึ่งมึงทำไมในนี้มันมีทุกอย่าง
เอาแยกไปก่อนแยก ถุงเนี้ย
รองเท้าอยู่กับเสื้อผ้า
อันนี้เสื้อผ้า
เราปิดรายการเลยได้ไหม
อันนี้คือ
ยังไม่ได้ใส่จ้า
ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะมึงขนม
เฮ้ยมีขนมด้วยเหรอไหนดูดิอ๋อมึงเขาให้กินเดือนหนึ่ง
แล้วตอนนี้เดือนอะไรเดือน
เดือนสามเขาให้กินเดือนหนึ่งอะไรวะอะไรอ่ะอุ้ยมึงขึ้นละโอ้เน่า โอ
โอ้ย้ อันนี้ของกระจุกกระจิกดิสนีย์ไปอยู่หน้าห้องไหม
ดิสนีย์ต้องไปอยู่หน้าห้องใช่ไหมเนี่ยมึงอันนี้คือกูชอบมากเหมือนแม่ชีป่าวะ
ไปอยู่หน้าห้อง
เนี่ยที่เรา Conjuring อ่ะ
คอนเจลลี่คอนเจลลี่
กูเห็นนางแบบใส่คนน่ารักวะใส่เหมือนแม่ชีเลย
อันนี้ทิ้ง
เอามดไม่อยู่กองนี้แล้วเหรอ
กูไม่อยู่กองนี้แล้วกูเหนื่อย
กองนี้คือเสื้อผ้าที่ใส่แล้วซักแล้วเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะไปไว้ไหนก็เลยวางไว้ตรงนี้ก่อน
บริจาคไหม บริจาคไหม
ขายที่แม่
ต้องบอกด้วยว่าเราขายก่อนแล้วสุดท้ายแล้วเรานำเงินไปบริจาค
ใช่รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายของอันนี้ก็คือจะเอาไปบริจาคใช่
บริจาคใช่ไหมเอางี้นะกูว่านะไหนๆมาขนาดนี้แล้วอะกูปล่อยมันเป็นแบบนี้แหละ
ฮะ อ่ะอีบนเริ่มท้อเอามาทุกคนโฟขอเวลาโฟมดและทีมงานจัดการเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเลยกล่องนี้เดี๋ยวเจอกัน
แป๊บนึง คุณผู้ชมใดๆคือรื้อกล่องเสื้อผ้าแล้วเธอ อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะในพอร์ตไง
ไปตั้งโชว์ไหมทำไมมาอยู่กองนี้
ซื้อมาเยอะมากแล้วซื้อมาซ้ำกันเยอะมากเนี่ยมีอีกมีเยอะ
มาแล้วลูกจ๋า
โกโกวาก็มา คืออย่างนี้นะทุกคนสมัยก่อนตอนทัวร์คอนเสิร์ตถ้าเกิดสมมุติว่าต้องตื่นเช้ามากๆแล้วคุณโฟตื่นไม่ทันดิฉันก็คือไล่คุณโฟไปอาบน้ำส่วนดิฉันก็คือเป็นแผนกจัดการจัดกระเป๋าให้เหมือนกับว่าเป็นผู้ช่วยละหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนสิ่งที่เรียกว่ากกนควีนมึงเคลียร์ดิอันนี้คือยังไง
ไม่ปกติโฟมมันใช้ใส่นอนปกติออกไปข้างนอกไม่เคยใส่
อ๋อไม่เคยใส่กลัวคนเห็นกางเกงในก็เลยไม่ใส่
โทษนะคะเลิกนินทาอีวอตมึงมาทางนี้ค่ะกูมีสกินแคร์ที่หมดอายุแล้วก็ไม่หมดอายุเยอะมาก
สกินแคร์หมดอายุ
มาช่วยกันดูมาช่วยกันเคลียร์สักหนึ่งค่ะเจอทางนี้
เสื้อผ้ายังไม่จบไปสกินแคร์ต่อไปดูกัน
มดมาเร็ว
Oh my god
ในฐานะที่มึงเป็นบตบกเดี๋ยวนี้ก็คือจะเปิดกรุสกินแคร์ของกูให้มึงดูไงว่าผ่านหรือไม่ผ่านอะไรควรไม่ควร
นี่อย่าบอกนะทั้งหมดเลยอะ
3ตู้เนี้ยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เปิดตู้แรกก่อนมาแม่
เดี๋ยวก่อน
ตู้นี้มันก็จะมีเกี่ยวกับผมแล้วก็มีเซรั่มแล้วก็มีเกี่ยวกับปากส่วนตู้นี้อันนี้ก็จะมีต่างๆนานาอ่ะผมมาปนอยู่
เอาง่ายๆก็คือผสมปนเปกันอยู่ในนี้ยังไม่ได้จัดวางไม่ได้จัดเรียงมีตัวไหนแบบอยากจะป้ายยากูบ้างไหม
ปกติฉันเป็นคนชอบดูรีวิวอีมอสรีวิวทุกคนท่านผู้ชมชาวเน็ตกูซื้อตามมันด้วยซึ่งฉันไปดูรีวิวตัวนี้มาแล้วฉันโดนป้ายยามาประเด็นคืออะไรปะทั้ง3ตัวเลยนะแม่นี่ของ
แล้ว
Q Place ค่ะทุกคน
โอ้โห
ที่ฉันชอบที่สุดตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือตัวนี้
เอางี้นะถ้าดูจากชื่อดูจาก packaging คือเขาบอกไปแล้วว่า Q Place One Week Brightening Booster Serum ถ้าฟังจากชื่อรู้เลยว่าเป็นเซรั่มที่ boost ผิวให้ผิวกระจ่างใสขึ้นภายใน 1 อาทิตย์
จะบอกว่าตัวนี้พอไปดูรีวิวมาเขาบอกว่ามีการซื้อต่อเพื่อนบอกต่อถึง 91.
99% เลยนะ แล้วก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ Cute Press ด้วยนะคะเซรั่มตัวนี้
แต่อย่างที่บอกนะคะว่าของตัวนี้เนี่ยเขามี3สูตร
ใช่ได้เดี๋ยว
เขามี3 สูตร
นี่มีอันนี้ด้วย
สูตรสีฟ้า 8 Hours Full Night Sleep Booster Serum เซรั่มซ่อมผิวโทรม boost ผิวฟูอิ่มน้ำ บำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น สูตรสีเขียว Six Free Calming Cica Booster Serum เซรั่มซ่อมผิวเป็นสิว boost ผิวแข็งแรง ช่วยลดความมันส่วนเกิน สูตรสีเหลือง One Week Brightening Booster Serum เซรั่มซ่อมหน้าหมอง boost ผิว bright ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ คือตัวนี้เนี่ยก็ชื่อบอกแล้วนะว่าเป็น brightening ถูกไหมนางมี
อ่ะ
10% ยูสุ B3 Complex แล้วนางยังมีที่เป็นไฮยาลูรอน 3 โมเลกุล ที่จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเข้าไปอีก
จะบอกว่าใช้ได้แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะโดยเฉพาะคนผิวแพ้ง่ายอย่างฉัน
ใช่ว่าโฟนี่คือผิวแพ้ง่ายมาก
อะไรนิดอะไรหน่อยฉันผื่นขึ้นสารพัดสารเพแต่ว่าฉันใช้ตัวนี้ได้แล้วเลิศ
ถ้าใช้กับคนที่ผิวแพ้ง่ายได้ แสดงว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยไม่มีสารที่ก่อเกิดความระคายเคืองเลย แน่นอนไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี mineral oil ไม่มีสีสังเคราะห์คือง่ายๆว่าทุกสภาพผิวใช้ได้
97.8% ของผู้ใช้จริง ผิวกระจ่างใสขึ้น ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ สบายใจได้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดฉันพูดเอง มันก็อาจจะยังไม่ดูน่าเชื่อถือเท่ากับบตบก
เท่ากับ ต้องลอง
ได้นิดนึง
สักหนึ่งไหนลองดูซิงานหยดงานหยดงานหยดที่หน้า ดูจากเนื้อนะ เนื้อสัมผัสได้ว่าเขามีความเหลวแต่ไม่ได้เหลวเป๋วขนาดนั้นยังมีความหนึบอยู่นิดนึง
ก็ถูไปเลยสิคะแม่
ก็ถูไปเลยแต่ว่าพอทาไปแล้วสิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือว่าเกลี่ยแล้วเนื้อน้ำแล้วรู้สึกว่าไม่เหนียวหน้าไม่เหนียวหน้าแสดงว่าอย่างนี้เนี่ยคนผิวมันผิวผสมใช้
สบายใจได้เลยมันไม่เหนียวระหว่างวัน
สบายใจได้ แล้ว ให้ความชุ่มชื้นได้ดี
อาจจะว่าไปแห้งเลย
แห้งแล้วนะแห้งแล้วนะ
ใช่แล้วมันก็ซึมไวมาก อันนี้สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าขี้เกียจป้ายยาเยอะละพูดขนาดนี้ไปหาซื้อสิ
ไปหาซื้อไปหาซื้อ
หาซื้อได้ที่ไหนคะโฟจะบอกว่าหาซื้อได้ที่ช็อป Cute Press ทุกสาขาเลยนะคะ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้ใต้ description ข้างล่างค่ะ
ชอบสูตรไหนก็ซื้อสูตรนั้น หรืออยากจะลองทั้ง 3 สูตรเลยก็ไม่ผิด
เอาจริง ๆ แนะนำนะ ซื้อไปเลย3สูตรเพราะว่าอย่างฉันฉันก็แบบว่า
สูตร
เอ้ย เลือกไม่ถูก ฉันก็เหมามาหมด
ใช้คำนี้ว่าสภาพผิวแต่ละวันไม่
ไม่เหมือนกันเหมาไปสิคะ
มีให้ครบแล้วแก้ปัญหาให้ทุกจุด
เออเดี๋ยวป้ายยาอีมดต่อว่าฉันมีอะไรที่ดีๆ เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรปะฉันเป็นคนชอบสะสมเทียน นี่เล่าอะไรให้ฟังสมมุตินะ อันนี้เป็นแก้วเทียนที่ใหญ่ๆหน่อยนะ กูเคยจุดเว้ย แล้วก็มันก็แบบเป็นน้ำตาเทียนอะไรเสร็จแล้วแล้วก็คือว่าจะนอน กูทำไง
ทำไง
เป่าไปแล้วเป่าเบาทำไมไม่ดับพอเป่าแล้วไปแล้วเป่าใกล้
น้ำตาเทียน
น้ำตาเทียนกระเด็นสาดเต็มหน้ากูกลัว ร้อนมากกูกลัวมาก เด็กๆอย่าหาทำนะ
นะอย่าหาทำอย่าหาทำอันนี้มันอันตรายจริงๆไม่แต่ว่าบอกตรงเลยนะว่าโซนเนี้ยของนางอ่ะนางจัดสวยจริงๆคือคริสต์มาสอ่ะฉันเป็นคนชอบคริสต์มาสอยู่แล้ว
ชอบคิดมากมากกูชอบมาก
ฉันชอบคริสต์มาส เนี่ยคือฉันชอบคริสต์มาสมากฉันเห็นแล้วแบบ
คือเหมือนจะเป็นคนไม่มุงมิงนะแต่จริงๆแล้วเป็นคนมุงมิงมากเป็นคนชอบอะไรของกระจุกกระจิกกระจิกกระจิกเต็มไปหมดชอบมากอ่ะออกมาดูโซนอื่นต่อค่ะเด็กๆไป
อ่ะ โซนอื่นต่อ เอาล่ะค่ะชาวเน็ตคะไหนๆเรามากันถึงขนาดนี้แล้วเปิดห้องน้ำแล้ว
เปิดห้องนอนเปิดตู้เสื้อผ้าไปให้หมดเลยสิจ๊ะ
เปิดให้หมดเลยสิจ้ารออะไรเพราะว่าตอนนี้คือห้องสะอาดแล้วยังไม่มีใครเห็น after
<laughs> ใช่จริงๆแม่
ต้องโชว์ after ให้คนดูหน่อยไปค่ะ after ค่ะทุกคน
ยังไม่เสร็จขนาดนั้นนะแต่ว่าดีขึ้น
ทุกคนห้องโล่งแล้วอ่ะเริ่มมุมแรก
เริ่ม ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าเอา
จริงๆทั้งหมดในห้องเนี้ยตู้เสื้อผ้าหมดเลยนะ
เป็น walk in closet เอาข้างในก่อนเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยตู้แรกที่จะเปิดนะคะฉันจะบอกก่อนฉันเป็นคนไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งฉันไม่ชอบโต๊ะเครื่องแป้งฉันไม่ชอบแต่งหน้าฉันชอบแต่งตัวอย่างเดียวไอ้ตรงเนี้ยก็จะคือแบบ
สต็อกของ
สต็อกของแล้วก็ตู้สำอางกัน
เครื่องสำอางโฟ เรียกกี่ปีแล้ววะอันเนี้ย
กูบอกแล้วกูไม่เคยทิ้ง
กูจำได้ว่ารูปนี้มันนานมาก
หรือว่าอีมดให้กูมาวันเนี้ยคือกูไม่เคยทิ้งของเลยเว้ยแล้วหมดยังอะ
โอ้โหน้องคิตตี้
นี่เธอใครจะทิ้งลงใครจะทิ้งลง
ไม่อย่าว่าแต่ทิ้งไม่ลงใช้ไม่ลงด้วยซ้ำเนี่ย
มึงอันเนี้ยเชื่อปะตั้งแต่โฟร์มดไปร้องเพลงที่ออสเตรเลีย
ลิปมันเหรอ
มึง15 ปีมีปะ
เดี๋ยวนะพูดถึงออสมึงจะไปออสอีกนี่
ฮะ ใช่ก็จะไปออสเตรเลียอยู่เหมือนกัน
ไปซื้อ
ไปซื้อใหม่อะ
ไปซื้อไผ่เนาะ
มึงนะแล้วถ้ามึงจำได้อีกอันนี้มึงให้กูขอมึงมา ประเด็นคืออะไรปะตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมหัวเราเถิกจังวะมึงขอมาจุ่มหัวมึงหน่อย
โอ้ เดี๋ยวกูรู้ว่ามีอีกหลายตู้ไป
ปะอ่ะปะต่อค่ะทุกคน
อ่ะตู้นี้เปิดเลยอ่ะตู้นี้ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้า
อย่างที่บอกว่าห้องโฟร์ส่วนใหญ่ละ 50% ของห้องก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าหมดแล้วจะบอกให้ชาวเน็ตมาดูหน่อยนี่ที่ฉันใส่ไม่เต็มตู้เพราะอะไรปะ
เพราะอะไร
ดอกลาวหัก
เอ้า ทุกคนเห็นตรงนี้ปะเห็นตรงนี้ปะ
ลาว หักคือตอนแรกอะทั้งตู้เนี่ยเต็มเลยและอยู่ดีวันนึงรู้สึกวะอะไรวะเอ้าหัก
เดี๋ยวก่อน ตู้เย็นเนี้ยเก็บอะไรทายกัน
ให้คุกกี้ทำนายกันโคอิซูรุฮะอ๋อโอเค
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เปิดดูว่าตู้นี้จะมีของกินหรืออะไร5 4 3 2ไปจ้า
น้ำหอม
น้ำหอมอะแม่ทำไมเก็บตู้เย็นอาจจะมีคนไม่รู้
กูก็ไม่รู้กูเลยเก็บในตู้เย็นไงกูไม่รู้ต้องเก็บที่ไหน
เขายืดอายุ
เอาเขายืดอายุไงทุกคนทำเป็นไม่รู้แหม
เขาทำให้เหมือนแบบคงความกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอ่ะมาถึงตรงนี้บ้างตรงนี้เนี่ยเก็บอะไรบ้าง
น้ำหอมกับเทียน
หอมแสดงว่าเป็นคนที่ชอบอะไรหอมหอม
ใช่ใช่ใช่เป็นคนชอบอะไรหอมมาก
เพราะว่าอะไรปะเห็นตรงนี้เห็นปะเนี่ย
แต่ว่าบางอันมันหมดแล้วไงก็ไม่ได้ทิ้งก็วางไว้
มึงทิ้งเหอะไอ้เหี้ยดูดิผุน <laughs> ขวดมันเก็บได้เข้าใจปะมันเก็บไปทำอย่างอื่นก็ได้
เออนั่นแหละ
แต่วางประดับมันก็สวยไง
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันก็ดูดีนะ
แล้วก็ข้างบน
ข้างบนเก็บกล่องแล้วก็ผลงาน
ผลงานต่างๆของ
โปรโมทนะคะ
rare item นะคะ
เก็บไว้นิดนึงกลัวคนไม่รู้ว่าเคยเป็นนักร้อง
ห้องนอนเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคือตรงที่นอนเท่าที่สังเกตก็คือไม่มีอะไร
ไม่ได้สนใจ
ไม่สนใจแต่หนักเรื่องการแต่งตัว
ไม่ได้เป็นคนสนใจ
accessory ก็อยู่ในลิ้นชักตามตรงนี้
ใช่ใช่ทุกคนนี้คือตู้เสื้อผ้า
เนี่ย เห็นปะเสื้อผ้าแน่นๆเลยนะเนี่ย
จะบอกว่าพวกนี้ไม่เคยใส่เลยนะชอบซื้อแต่ไม่ชอบใส่แล้วพวกนี้ก็จะเป็นแบบหมวกมีแว่นมีอะไรต่างๆนานา
อันนี้ เนี่ย อ่ะหมวกอ่ะหมวกที่เป็นแบบแบรนด์แบรนด์เนมมาเก็บดีๆหน่อย่
ใช
อ่ะตรงนี้หมดแล้วไปดูเตียง
ตีต้องไปดูได้เหรอ
ห้องนอนไม่มีเตียงไม่ได้
ลองนั่งดู
เตียงก็นุ่มดีเนาะ เตียงก็นุ่มดีเอ๊ะแต่ทำไมมันดุกดิกมึงซ่อนผู้ชายด้วยเหรอเดี๋ยวมึงซ่อนผู้ชาย
บ้าไม่มี ไม่มี
ไม่มึงซ่อนผู้ชายไว้
ไม่มีไม่มี
ต้องเปิดดู คุยได้มีซีนแล้วเนาะ
จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเตียงนอนฉันเนี่ยมันจะต้องมีเตียงนอน
อ่ะ
งงไหมเพราะว่าตอน built-in อ่ะเขาสร้างไอ้ตรงเนี้ยมาให้แล้ว
เพื่อที่จะเอาเตียงแบบ
พอให้เตียงขึ้นไปอย่างงี้เป็นหัวเตียงแต่ว่ากูงงว่าทำไมเขาไม่สร้างเตียงให้กูวะคืองงปะแล้วกูก็เลยโมโหกูนอนพื้นแม่งเลย
ขึ้นไปแต่ ไม่แต่เอาจริงๆนะกูชอบนอนพื้นอย่างนี้นะอย่างง่ายๆอ่ะ
กูประชดคนทำแต่ว่าคนทำไม่ได้สนใจกูนะกูนอนพื้นแม่งไปเลยสิคะก็คือนอนพื้นไปเลยก็คือไม่มีอะไรเลย
แต่ก็โอเคอยู
ก่็ไม่มีอะไรแล้วห้องก็ประมาณนี้ละค่ะคุณมดโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วชาวเน็ตอยากจะขอบคุณมดไหมคะขอบคุณเขาสิคะที่มาช่วยเก็บห้อง
ประมาณนี้ แค่นี้แหละ มาช่วยเก็บห้องไม่พอป้ายยาดิฉันด้วยกลับไปดิฉันก็คือต้องเสียตังค์ซื้อเซรั่มแล้ว
ต้องไปซื้อแล้วหนึ่งเอางี้รายละเอียดเต็มๆอยากรู้อะไร
อ่ะ
ลองพิมพ์มาบอกมาถามอะไรกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
คอมเมนต์ข้างล่างถ้าเกิดใครรู้สึกว่าใช้แล้วชอบเหมือนกัน
มันเห็นผลจริงๆมารีวิวกันหน่อย
ก็พิมพ์มาบอกได้โอเคยังไงก็ขอบคุณมดมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนชาวเน็ตนะคะที่ดูกันจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe นะใครที่ยังไม่เคยกด sub นะคะก็กดให้ด้วย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไป
อย่าลืมไปช่องอินมดด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นางเป็น influ ท่านหนึ่งที่รับบทเป็นแบบว่า
รีวิวใดๆ
รีวิวต่างๆนานา นางชอบรีวิวมากนางรีวิวเก่งมาก
ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด sub ก็ไป sub ให้ด้วย
อ่ะโอเคไว้เจอกันจ้าบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย
บาย
ไม่ต้องจบ
ไม่ต้องจบไม่ต้องฝากช่องฝาก
ไม่ต้องจบไม่ต้อง
ของนี้ไว้ตรงไหน
เขามาส่งแล้วเรา
เดี๋ยวได้มาอีกแล้ว
มด
เอางี้นะ ขอฝากช่องฝากช่องอะไรให้เสร็จก่อนแล้วตรงนี้ค่อยว่ากัน